ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับเกม Contraband Police นะครับ <laughs> ได้เวลาป่วนกันอีกแล้วนะครับทุกคน บอกเลยโจรใครขนของเถื่อนมาบอกเลย ต้องมีรูพุนแน่ๆ ถ้าหนีด้วยนะบอกเลยเสร็จ บอกเลยเสร็จมันกันแน่นะครับวันนี้ มา ตื่นได้แล้วเรามีงานยุ่งอีกวันอยู่ที่ชายแดน วันนี้คุณจะจัดการกับคนขับรถขนสินค้าไปยังประเทศ ไปเชิญคนแรกเลย อืม มา มานี่ มา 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 มาเลยพี่ มา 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 มานี่เลย พี่มา นี่โชว์เลย ลุกนั่ง ลุกนั่งมา โชว์เลยมา พี่ อืม รถใหญ่ๆแบบนี้มันชอบมีอะไรแปลกๆนะ
Pierwsza dzieci transportna gruzku,
ผู้ขับขี่ทุกคนต้องทำการส่งสินค้าต้องมีเอกสารที่ถูกต้อง ร้องขอเอกสารจากเขาดู มาพี่มา เอาเอกสารดูอย่างนี้
Ili od Sabik Senasta?
เอามาเลย โคตรสูงพี่ ผมไม่ถึง โดนหน่อย เออ <laughs> โคตรสูงพี่แมวมือยื่นลงมาสักหน่อยเหรอ เนี่ยดูสิ โอเค กดแท็บ ตรวจ โอเค ตรงกัน ตรงนี้ ตรงกัน วิธีที่ดีที่สุดในการเปรียบเทียบเอกสารกับสถานะขนส่งสินค้าจริงคือการใช้สมุดบันทึกสินค้า หยิบมันขึ้นมาจากโต๊ะ อ๋อ นี่เหรอ เฮ้ย มีขวาน โคบะ เอามาเลย เอามา เอามา ดูสิ กด ซี ตอนนี้ใช้สมุดบันทึกของคุณเพื่อตรวจสอบสินค้าทั้งหมดออกจากคันนี้ โดยกดเมาส์ซ้ายค้าง กดเมาส์ขวาเพื่อดูสมุดบันทึกของคุณ นี่ เปิด ดูสิ เอ้พี่ ปูนซีเมนต์สี อ๋อ พี่ ขึ้นไปไม่ได้ ขึ้นไป เออ เตาแก๊ส อันนี้อะไรเนี่ย มีส้วมด้วย พี่เอามาทำไม นั่งขี้ได้ไหมเนี่ย เอิ่ม โอเค ไม่ ตรวจ ตรวจ อืม ปลอดภัย ปลอดภัย เฮ้ย โอเค เยี่ยมมาก คุณนี้คุณสามารถเปรียบเทียบสมุดบันทึกกับเอกสารสินค้า ตรวจสอบข้อมูลอื่นๆ ปล่อยให้คนขับผ่านหรือส่งกลับ และเชิญคนต่อไปคืออะไร ถูกไหมพี่ ไปไป อนุมัติไป
Отлично.
ถูกเปล่า เออ ลืมตรวจ เอ้า ถูกปะเนี่ย เฮ้ย อู้ว่าแล้วลืมตัวนะ ลืมตัวอืมไม่เป็นไรมานี่
Inogda wam nuzno rozprawidzielić gruzkow lia kontrolny liepier dobracja eskriówków pradomiatów.
บางครั้งกูต้องแกะสินค้าออกจาก กล่องเพื่อ ควบคุม
Wybracja waszego gruzkow pisotnika eśliszno przez gruzku pradomiatki, aby mestritować jego na kontrolna gruzków zona.
โอเค นี่ ปรับดูก่อน พี่บ่นอะไรเนี่ย <laughs> บ่นบ่นเยอะก็ไม่ดีนะพี่ ผู้บัญชาการอันเดรเยฟ อืมตรงนี้แป๊บโอเค โอเค ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดเดี๋ยวขอดูหน่อย ซาฮารีเหรอ แป๊บนึงนะพี่ อ๋ออ๋อ ซาฮารีพี่โอ้พี่ก็คนซาฮารีนี่ ไม่ไหวไม่ไหวจะต้องเคลียร์ มันออกมานี่
Madre ili ostrożny.
มันออกไปอืมอืม
Eto ono!
แค่นั้นแหละสินค้าทั้งหมดวางอยู่บนโต๊ะแล้วคุณสามารถหยิบ มันหรือค้นของหาของเถื่อนได้ อุ้ย อย่างแรกเจอแล้ว เจอแล้ว มาเลยเอาเงินปลอมมาไปใช้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง ลงมา ดูหน่อย มีอีกหรือไม่ จับก่อนเลยจับก่อนพี่ลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมา อืม จับ
Вать отдай нара.
อืม ไป เข้าในคุกซะ คุกชั่วคราวนะ โอ้โหปิดประตู อยากอยากเล่นต่ออยากเล่นต่อ อืมเดะ ไม่เล่นเยอะ
Да-да.
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเล่นยังไม่ได้ตรวจหมดยังไม่ได้ตรวจหมดยังมีอีก นี่ นี่ มีอีกมีอีก นี่ ไอ้ขวาน อืมอืม มะเขือเทศปกติเนาะ โอเคมีอีกไหม มีแล้วนะ
Hm?
เก็บกวาด หน่อยพี่
Arosko, wariszu.
เก็บกวาด ดีมาก ได้เงินหนึ่งร้อยบาทเอาไปเก็บของที่โกดังก่อน ขวานขวานใกล้พังแล้วเนี่ย ขวานใหม่เราอ๋อ มาคนต่อไปคนต่อไปมา ดู หน่อย
Propszają od dokumenty.
อึ๊บ อึ๊บ ตรงกัน ตรงกัน ตรงกันอันเนี้ย ยี่สิบสาม ตรงกันนะพี่ ดี ดี ดีมาก อ่า กด ซี ออก เอาออก อืม อยู่หน่อย เช็ค เช็ค เปิด ไม่มีอะไร ดีมาก พี่ไม่ได้ขนอะไรนะ อ่า พี่มีโถส้วมหนึ่ง เครื่องซักผ้าหนึ่ง โถส้วมหนึ่ง เครื่องซักผ้าหนึ่ง โอเค พี่ไปได้ ไปพี่ ไปได้ อนุมัติ โอเค พี่คนดีจริงนะ
Akarystańska, отлично.
อืมเอา ยู วี สองหน้าหน่อยสิ อืม เปิดประตูให้ เปิดประตูให้ด้วย ไปพี่ ไปเลย เตรียมตัวขึ้น ฮึบ ฮึบ บายบาย อุ้ย ออก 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 เกือบ เกือบ เจ็บ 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 เจ็บเพราะเขาไม่รักอะ เฮ้ย มีหมู ยิงหมูทิ้ง <laughs> ยิงหมูทิ้งเนี่ย คุณมีเอกสารไหม
Ilio, odsabik sarasta?
เอามาตรวจ จำเป็นจริงๆ อืม พี่ ถามได้นะ ถามอย่างนี้แปลว่าต้องมีอะไรผิดสังเกตแน่นอน น่า <laughs> ไม่มี ไม่มี ตอนนี้ โอเค อืม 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 พี่มีหมูสามตัว มีหมูสามตัว เอาหมู เช็ค เช็ค อ้าว ทำไมมีหมูแค่สองตัว อีกตัวไปไหนพี่ ไม่ถูกนะ ไม่ถูกนะ ไม่อนุมัตินะ ทำไมมีหมูแค่สองตัว พี่บอกผมมา กรุณาออกจากรถ โอ้แหลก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  ไม่ใช่แหลก ติด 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 โอเค คืนก่อน เอาไปคืน ไปไม่ได้นะ หมูสามตัว แต่มีแค่หมูสอง ไปไม่ได้พี่
Barasto, szybka!
คุณกำลังผิดพลาดครั้งใหญ่ ผิดพลาดอะไรอ่ะ อืม หลบหนีหรือเปล่าเรา หลบหนีหรือเปล่า อืม เล็งรอไว้เลย จะหลบหนีหรือเปล่า หลบหนีก็แปลกแล้วเราไม่ให้เข้าไป โอเค อืม เจาะยางนะ เจาะยางนะ เจาะยาง นี่
Хорошо, хорошо.
โอเค เอ้า
Wasza kurka uczelniaca.
Poszli oddychali jepier.
เอ้า อะไรอ่ะ เฮ้ย เราโดนหักเพราะอะไรอ่ะ อยากรู้ อันนี้อยากรู้ อุ้ย <laughs> ไปแล้ว ไม่สนไป ไปพักผ่อนเถอะ ผมยังไม่อยากพักผ่อนนะ ผมอยากไปเที่ยวอ่ะพี่ ผมขออยากไปเที่ยวนะ อันนี้คือจะตัดออกนะครับ ไม่ได้ทำในคลิปนะ ไปเที่ยวก่อนนะครับ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว ไปเที่ยวได้ไหม โอ้ ไปเที่ยวไม่ได้ <laughs> เสียดาย ทำไมไปเที่ยวไม่ได้ ไปนอนก็นอน อืม ไม่จะให้ทำยังไงได้ อารมณ์เสีย อารมณ์มันเสีย อ่ะ นอน เอฟ แล้วก็ตื่นมา <laughs> วันนี้เสียเงินไปเท่าไหร่ หรือไม่ได้สักบาท ตรวจสอบไม่ถูกต้อง ตื่นเช้ามากับวันที่สดใสจริงๆเลย
Gotow, Wariszu?
สหายพร้อมหรือยัง วันนี้เราจะมาตรวจสอบสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ ตอนนี้ไปทำงานเถอะ โอเค ตรวจสอบสอบ ตรวจสอบ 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 เออ ปิดกลับก่อนได้ไหม ปิดกลับก่อนได้ไหม ปิดกลับอะ อย่าปิดกลับ ทักทาย มีการ ทักทาย
Atajcie, a można wywecz do handlu?
ผู้มาใหม่ คุณมีสิ่งที่จะแลกเปลี่ยนหรือไม่ การซื้อหาขนาดเล็ก อ๋อ อะไรอะ ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม นี่คืออะไร กระดาษชำระ บุหรี่หนึ่งซอง เอามาเพื่อ วอดก้าบริสุทธิ์ อืม ซองกาแฟ เออ เอา เอาบุหรี่นี่ไปขายไป บุหรี่ เอา เอาบุหรี่ไป ขาย
Eto at obarstny teresny. Ili od sabik saraszta?
เอาบัตรมา เอาบัตร เอาบัตร จำเป็น อ่า ตรวจชื่อ อ่า ไม่ตรงกัน อ่า ไม่ตรงกัน พี่ไม่ได้เข้าแล้วครับพี่ ไม่ตรงกัน เอา เอาไปใหญ่ละ โอ้โห โอเค ตรงกันเนี่ยอันเดียว พี่ไม่ได้เข้า ออก
A to nurmasz minut czas.
แต่พี่ไม่ได้เข้า มันก็แปลกๆ โอ้โห เสียเวลา เสียเวลา พี่น่ะเสียเวลา ทุกอย่างไม่ตรงเลย ดูสิ นี่ทะเบียนบางส่วน แปด เอฟ เอฟ แปด เอฟ เอฟ แปด เอฟ เอฟ ไม่มี ไม่ใช่คนนี้ โอเค มา มาตรวจหน่อย มา มา นี่ถูก อ่า ดีมาก นี่ โอเค โอเค อืม อืม แต่ยังไงพี่ก็ไม่ได้ไปอ่ะ เนี่ยอากาศคึมๆฮะ ลางร้าย <laughs> ลางร้าย ถังเบียร์สาม โอเค กระสอบกาแฟสาม อ่า ไม่ผิด อ่ะ ผิด ผิดนะพี่ ผิด ผิดนะ กด End Note รายการสินค้าก็ผิด อ่ะ ไป พี่ เชิญออกจากรถ ขอตรวจรถ
Obar, obar.
ไม่ไว้ใจ
Iliu nieta burdu meno sidzenia.
อย่าทำให้ที่นั่งของฉันสกปรกแน่ รับรองว่าไม่สกปรกแน่นอน ไม่มี โอเค ไอพี่ก็ไม่ได้ไปอยู่ดี ขอโทษ พี่ ไม่อนุมัตินะ
Ataju siem rachowy.
นี่ยังไม่จบนะ ฮะ อะไร นี่ยังไม่จบคืออะไร อืม แปลก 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 อุ้ย อืม นี่ยังไม่จบ โอเค เรียบร้อย พี่ เนี่ย โอเค <laughs> อย่าหาทำ อ่า อืม ไว้ใจได้นะคนนี้ ไว้ใจได้นะ
Nego dajnara.
ขอให้เป็นวันที่ดี โอเค ทำไมฝั่งนู้นเหรอ ขอบัตร
Atmaturo.
จัดให้เลย เฮ้ย เฮ้ย พี่ พี่
Nie tak to jak za... Aj! Kurka! Wyszy jedź maszyną, ać śladowaty jego!
อะไร อะไร ให้เราไปหยุด เปิด สตาร์ท โอเค พี่ พี่ไปไหน โดนแน่พี่ พี่หนีไหม พี่จำไว้ จำไว้ เดี๋ยวพี่โดนเซ็ตหยอดสูตรต่อสี่หมอสองห่อใส่ไข่แน่ นี่พี่ พี่ไปไหนไม่รอดแน่ อู้ ผมนี่แหละไม่รอดแน่ ขับรถ เอ้ย มาทางนี้เพื่อ ไป มาทางนี้เพื่อ ไปไปไป เฮ้ยพี่ เฮ้ย พี่จะไปไหน อย่าเพิ่งไปไหนนะ ดูแมปหน่อย อยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ไปไกลแล้วนะเนี่ย พี่จะหนีไปไม่ได้นะ พี่อย่าหนีไปเด็ดขาด เดี๋ยวผมจับเซตหยอดสื่อต่อซีมอซองฮอไซไข่แบบไม่หยุดยั้งไปอ่าเห็นแล้ว ไป พี่ อืม ขับตัดหน้าใช่ไหม ขับตัดหน้า อุ๊ยอุ๊ยพี่ขับเบียร์นะ ขับเบียร์นะ ฮึบ ขับตัดหน้า พี่ ออก
Otlikso! <laughs> No pas myślałem zganiać.
อืม
Ale ty bydlo spierejno, ać powrotny et gondra.
โอ้ ไป พี่หนีไม่รอด แกหนีไม่รอดนะเฮ้ย ขอสักทีมันไส้สายเรียกเข้า เฮ้ยเฮ้ยต้องรีบกลับ ต้องรีบกลับ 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 ทุกคนเราต้องรีบกลับต้องรีบกลับแล้ว มันเพราะมันนับเวลา นับเวลา เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เราไปไหน เลี้ยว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 ทางนี้ ไปไปไปเร็ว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 คิดว่าจะหนีฉันพ้นหรือ การขับ การขับรถ ความสามารถในการขับขับ โอ้โห ลิ้น ลิ้นพันอยู่นั่นแหละ ความสามารถในการขับรถของผมนี่สุดยอดมาก ดูกระจก ดูจากกระจกก็รู้เลยนะครับว่า สุดยอดขนาดไหน ทุกคนดูสิกระจกเป็นไง ทั้งกระจกข้างกระจกหน้าเรียบร้อยหมดเลย ทักษะผมมันตึง มันตึง ตึงจะ โอ้โอ้ขับรถอะไรเนี่ยพี่ ฮะ ขับรถอะไร ฮะ ขับรถอะไร อืมอ่ะ ไป โอเค สายเรียกเข้า ครับ
Wariszu, my zatratili radiosijada ać brigadu starsziny Gawrilowa, oni madre Trupsaja,
สหายเราขาดการติดต่อจากกองพลน้อยจากคา ริคอฟ อะไรอ่ะ
ili krwawo fista terrori ać lasopilnikovnaja.
พกกบฏ
Dielo eto ażne, iliowy madre chórka paszlo,
นี่เป็นเรื่องเร่งด่วน ดังนั้นให้รีบไปที่นั่น
Koresel Sorokin Złodziejewa.
โดยเร็ว คืออะไรอ่ะ ปืนพก
Powdzia, Wariszu, ać tramoj sebia.
ปืนพก เรามีแล้ว ปืนพกแล้วเราซื้อมาเพื่อ เราซื้อมาเพื่ออะไร เรามีปืนพกเต็มไปหมดเลย คุณดูสิ มีสองกระบอกแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มา มาด้วยเหรอเพื่อน
Eto prabotny aparatniok problema zadon.
อาจจะเป็นความล้มเหลวของฮาร์ดแวร์อีกครั้ง มันเกิดขึ้นอย่าง
Eto zaližno edroni od montra.
น้อยเดือนละครั้ง โอเค ดูตุดูตัวแกเป็นรูพุนแน่ เลย ดูแกรูพุน แน่
Илио Будра пагал, ать хорошный работца.
โอเค เฮ้ย ใครอะ
Nie tap to uwarić. Staršina Gavrilow estio zazdro kriminalow. Acznij ta aralać.
ออกไปจากที่นี่กันเถอะ ฉันต้องแจ้งให้สารวัตร
Ajo madro uswiadomica inspektora ili incidentie.
ทราบถึงเหตุการณ์ นี่เป็นส่วนตัว โอเค มันไม่ทันแล้วพี่ มันยิงอยู่เนี่ย โอ้ยเฮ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 ้ยยิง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 พี่ เอ้าพี่ตายไปแล้ว ดึง พี่มีอะไรบ้างเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย พี่ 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 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยววิ่ง รัน รัน ตึง ตึงตึง ไม่รอด <laughs> ผมสายวิ่ง ผมไม่สายสู้ โอ้ สู้ไม่ไหว ผมก็ไม่สู้ <laughs> เฮ้ย วิ่งไม่หนี วิ่งไม่หนี วิ่งไม่รอด
Hurka! Opokameno!
ช่วยด้วย ชีวิตเขา ยังมีชีวิตอยู่
Возможно, его живатко.
อย่าตายนะ
Попробуй варишу. Акаристанска вас требует.
โอ้ ปั๊มหัวใจแล้วด้วย ฮะ คืออะไรอะ อ๋อ ผม ผมเล่นแบบฟรีครับทุกคน เออ ผม ผมลืมไปว่าผมเล่นแบบฟรี เออ อันนี้คือผมเล่นแบบทดลองนะครับ โอเคนะ อย่างนั้น game นี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ เดี๋ยวผมจะลองซื้อมาเล่นดูนะครับ แบบ แบบเสียตังค์นะ โอเค มาถึงช็อตนี้โคตรมัน <laughs> โคตรมัน กำลังมันเลยอะ โอเค ไว้เจอกัน part หน้านะ ถ้ามีนะ โอเคนะครับ